กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านเราอีฟสวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Under Swap สวาปเทลนั่นเอง ก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ แต่ว่าก็สลับไปอะแหละ ก็คือบทบาทของฉันกับพี่ชายสองคนนะมันจะแต่มันยังมีคนอื่นอีกมากมายนะที่จะสลับบทบาทอะ ก็ไปดูกันเลยว่าน่าจะเป็นยังไง ถ้าฉันกับพี่ชายสลับบทบาทกัน คือพี่เมกากับฉันสองคนไงที่สลับบทบาทเป็นไง ดู น่ารักไปหน่อยพี่ชายเรา <laughs> ดูน่ารักไปเลยอ่ะ ก็แบบเออคาวาอี้แล้วก็วาดได้แค่สองรูปเพราะว่า เฮ้ย หิวข้าววุ้ย <laughs> ก็คือยังไม่ได้กินข้าวก็มาอัดคลิปกันเลย ก็ วันนี้ Under สวาปเทล ก็เป็นรูปแบบแบบนี้แหละ ก็เหมือนพี่ชายของตัวเองที่ชื่อว่าเมกากลายเป็นน้องชาย และตัวตัวฉันก็แบบ แล้วก็สีผมจะเปลี่ยนสลับไปกันด้วยนะ ก็แต่ความสามารถยังเหมือนเดิม แต่มีอยู่อย่างนี้ก็คือที่เมกาไม่สามารถแปลง แล้วก็เมกาไม่สามารถแปลงร่างเป็นเหมือนในแม่ได้ มี ถ้าเป็นพี่ ถ้าเป็นฉันสามารถแปลงร่างได้เป็นไงสุดยอดปะ มันเป็นได้อะก็เป็นพี่ชายยิงแซนอะยิงแซนมันก็ควรอยู่อย่างเงี้ย เมกาแซนก็ดูน่ารักไปอีกแบบ เออก็นอนตักน่ารัก <laughs> เวลานอนนี่น่ารักสุดๆก็เดี๋ยวแบบถ้ามีเวลาว่างนะได้วาดรูปพี่ชายตัวเองที่เป็น Under Swap อะน่ารักน่ารักขึ้นมา เออ เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนดูนะคะ ก็แบบไว้ที่หลังแล้วกัน เพราะว่ารีบทำคลิปวิดีโอแล้วก็อยากดูคลิปของคนอื่นๆด้วย อย่างเช่นแบบน้องคลิปของน้องจิ้งจอกไร้ตัวตนและเปิด คิว แอนด์ เอ ด้วยนะ เราก็อยากจะเปิดเหมือนกันอะเปิดด้วยแหละ อยากจะเปิดอยู่ <laughs> แต่ว่าไม่รู้จะเปิดยังไงดีต่อ <laughs> ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของอิงเดอะกลาฟิสันด้วยนะคะ บ๊ายบาย